นี่ตอนนี้ผมมาไล่เก็บหอย เห็นหอยนี่ นี่ครับนี่ เอาไปใส่กระชัง นี่เจอ เจออีกลูกแล้ว อืมเจออีกลูกแล้ว พวกหอยเชอรี่ครับ ผมเอาไปเกลื่อมไว้ในบ่ออนุบาลนะครับบนที่อยู่ทั้งผลนะ นะครับ นี่ไงอีกลูกนึง เอาไปร่วมกันหน่อยดีกว่าครับ ควบคุมให้มันอยู่ใน พื้นที่ที่เขาจำกัดให้ นะครับ ควบคุมให้มันอยู่ในพื้นที่ที่เราจำกัดให้ นี่ ก็วันนี้เก็บได้หกลูกแล้ว หกตัวแล้ว นะครับ นี่แหละนะ เดี๋ยวผมจะเอาหอยไปปล่อยใส่ ใส่กระชังนะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ ชุดที่ผมเอา หอยมาปล่อยลง ครับ นี่นี่หลายหน่วยเลยนี่ พวกหน่วยใหญ่ๆ แต่ก็แปลกได้นี่มันก็มีลูกป่ามาเขามาได้จังใดบุนี่ มันมีลูกป่าอยู่ อืม แล้วก็มีหอยอยู่ในนี่ล่ะ อาหารมันที่ผมให้ก็คือลำกล้วยครับ กล้วยที่ผมตัดตัดใบตัดหยัง ผมก็โยนเข้าไปในหันละไว้เป็นอาหาร นะครับ ก่อนนี้แหละครับ ก็พยายามเก็บเก็บมาเก็บมามามาเลี้ยงมันนี่นะ ซ้ำอยากซ้ำหยังก็ เอามาเก็บกินเอาเอาไปจี้กินจี้หอย นี่แหละครับ อืม สวน ที่ต้องดูแลอืม เผาก็ สวยแหละ เขียวแล้ว เริ่มตั้งลำตั้งย่างแล้วครับ นี่แหละ เหลืออย่างหนึ่งคือเรื่องพืชพืชลอยน้ำพืช พืชน้ำเนี่ย มาสิหาผักตบมาลง เคยเอามาลงทั้งผักตบทั้งดอกจอกทั้ง แหนแดงครับ เบิดครับ บ่รอดสึกปลากิน นี่กำลังขึ้นหาวิธีว่าเสร็จจังได นะครับ อะโวคาโดก็ใหญ่เติบละ แต่ก็บ่คิดว่าสิได้กินหน่วยหรอกครับเพราะผมมาหูที่หลังว่าอะโวคาโดนี่กันไปเพราะ อ่าไปไปเอาเม็ดมันมาเพาะ แล้วก็มาปลูกมันจะกลายพันธุ์ครับมันจะบ่ค่อยได้หน่วย นะครับอืม มันจะบ่ค่อยได้หน่วย ก็ยังหลักนะครับเติมน้ำประจำครับเติมน้ำเรื่อยๆครับสามแผงครับ แดดไม่ค่อยแรงครับ แดดอ่อนๆนะครับ ก็เต็ม เต็มครับ เต็มสองนิ้วเต็มแดดไม่แรงนะ ก็มันมันเป็นแผงอ่า mono half cell ก็อย่างที่ว่านะครับ ในส่วนของ น้ำที่ผมเติมตลอดเวลาก็เพื่อ เพื่อให้มันมีน้ำอยู่อยู่ในสระนี่ตลอดเพื่อเฮา เฮาก็สูบน้ำไม่หดน้ำ นะครับมันก็จะเป็นคอนเซปต์นี่ไปตลอดฤดู ตลอดเบิดปีครับ นี่แหละอืม ประมาณนี้ก็เป็นครึมๆมันไม่ค่อยแดดเลย ครึมครึมครึมอืม โอเค ครับขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ